สวัสดีค่ะอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official นะคะนำทีมงานโดยน้องเจเล่ค่ะดำเนินรายการวันนี้นะคะ ตอนนี้วันนี้เราก็มีสปอนเซอร์นะคะ หน้าผมชุดนะคะ มาแต่งมาเนรมิตความสวยให้นะคะ วันนี้งามบ่พี่น้อง เขาเรียกชุดอะไรนะคะคุณพี่
ชุดพื้นเมืองชุดชาวกุย
ชุดพื้นเมืองชาวกุยนะคะ
ต้นกำเนิดของการเลี้ยงช้างคือชุดชาวพื้นเมือง
ค่ะ ชุดกำเนิดของเลี้ยงช้างชาวกุยนะคะ
ชาว กุยก็คือคนเลี้ยง
วันนี้ก็ได้คุณพี่นะคะเป็นสปอนเซอร์ในการแต่งหน้าทำผมชุดนะคะ
ปิดหน้านิดนึงโอเค
ให้กับอ๋อมแอ๋มของเราวันนี้นะคะ นี่นะคะกำลังเก็บผลงานนะคะ กำลังเก็บผลงานนะคะ ตอนนี้สวยมาก
นี้
ไม่เคยใส่ชุดสไตล์นี้แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวอันนี้ถ่ายลงช่อง YouTube ของอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official นะคะ
ได้เลยครับครับ
คุณ แนะนำชุดตัวนี้ให้หนูหน่อย
อันนี้ก็เป็นผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์แล้วก็
ค่ะ
ผ้าลายเป็นอัตลักษณ์ของชาวกุยจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับมีการตกแต่งในลวดลายซึ่งมีการปักงานเข้าไปให้เพื่อให้ลายของผ้าดูโดดเด่นโดยไม่ทำลายของผ้า
ค่ะ ค่ะ อืม
ผ้ายังคงดั้งเดิม
ยังโชว์เสน่ห์ของผ้าอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับซึ่งเป็นชาวของชาวอำเภอสำโรงทาบของเรานี่เองเป็นผ้าของชาว
ค่ะ ค่ะ อ่ะ คุณพี่เดินไปหาอ๋อมแอ๋มเลยนะคะ ให้พี่ present ให้ฟังหน่อย
ได้
ให้แฟนคลับช่องอ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official รู้ว่าชุดนี้ที่ไปที่มาเป็นยังไงค่ะ
อานนท์ ก็ผ้าก็คือเป็นผ้าลายลูกแก้วนะครับก็เป็น
ค่ะ
ผ้า ลายนี้ก็จะเป็นผ้าชาวกุยก็คือเป็นผ้าของพื้นเมืองสุรินทร์ของเรา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งงาน detail ที่มีการปักสร้างลายขึ้นมาโดยที่ลายดั้งเดิมไม่เสียก็คือใช้ลูกปัดกับป้องในการสร้างลายขึ้นมาเพื่อให้งานดูโดดเด่น
ค่ะ แต่ว่าไม่กินผ้าไม่
และดูแปลกตา ไม่กินผ้า
ยังโชว์เสน่ห์ของผ้าอยู่
คือยังคงความเสน่ห์ของงานดั้งเดิม
ค่ะ สวยมาก
ต อนหนูใส่น่ะ ใส่แค่กระโปรงเข้าไปกับเสื้อขนลุกจนได้ไหว้ขอเพิ่นนะคะ
สวยมาก
เชื่อว่าแบบ
ครับแล้วชุดนี้
ผ้า
ก็คือมีหนึ่งเดียว
น่ะมีที่มาที่ไป
ซึ่งตัวนี้ก็คือแต่ก่อนเคยทำเรื่องประกวด
ค่ะ ค่ะ
งานก็เคยได้หนึ่งในรางวัลชุดแต่งกายยอดเยี่ยม
อืมได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะชุดนี้
ของอำเภอขวาวศรีนครินทร์
อื
ซึ่งการประกวดนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือม
ม นุ่งผ้าไหมใส่ปะเกือมก็ถือว่าตอบโจทย์มากเลย
ใช่ ก็ไม่ได้มาใช้ชุดนี้ในระยะใหญ่วันนี้มีโอกาสได้มาดูแลน้อง
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับอ๋อมแอ๋มมากเลยนะคะ
ครับยินดีครับ
เป็นเกียรติมาก
ฝากให้ด้วยค่ะร้านพี่บ๊อบบี้ดีไซน์นะคะ
ค่ะ
จังอยู่อำเภอศรีขอรภูมิ
จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์
นะคะวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งหน้าเวทีว่าสิงามส่ำใดนะจ้า
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับ
ครับ
พี่น้อง FC อ๋อมแอ๋มลำเพลิน Official นะคะ
นะคะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องเจเล่จะถ่ายหน้าเวทีให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเจอกันหน้าเวทีค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วนะคะ คณะทีมช่างสปอนเซอร์ของเราก็ได้ไป standby หน้าเวทีแล้วเดี๋ยวออมเจเล่ส่งอ๋อมแอ๋มขึ้นเวทีเสร็จก็จะไป standby หน้าเวทีแล้วค่ะ เพื่อจะถ่ายคลิปเอาไม่พี่ๆน้องๆเบิ่งกันด้วยค่ะสาธุนบใส่ค่ะมา ขึ้นแล้วนะคะขึ้นแล้ว ตอนนี้
ดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ความงดงามของเรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมของบ้านเฮาเนาะจ้ะอันนี้ก็เป็นชุดของชาวกุยนะคะ เป็นผ้าพื้นเมือง ชุดพื้นเมืองแบบประยุกต์นะคะ ประจำอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หวังว่าพี่น้องทางสำโรงทาบจะประทับอกประทับใจเด้อจ้า เดี๋ยวไปเบิ่งกันหน้าเวทีนะคะ
เดี๋ยวเจเล่นะคะ จะไปถ่ายหน้าเวทีให้ดูว่า การแสดงเฮาสิเป็นจังไหนมือนี่ใส่ชุดกุยหน้าเวทีสิแบบเป็นยังไง feedback ของคนหน้าเวทีเอ้าเขาก็สิว่าเอ้าคือใส่ชุดพื้นเมืองเฮาตีโจทย์แตกนะคะ ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราด้วยนะคะ มักมักหนูมักแต่งหน้ามือนี้เพราะว่ามันดูสะอาดแล้วก็ งามงามสวยงามมากค่ะ พี่พี่คนไหนนะคะ ที่สนใจอยากแต่งหน้าหรือว่าอยากเป็นสปอนเซอร์ แต่งหน้าทำผมชุดให้กับอ๋อมแอมนะคะอ๋อมแอมเพชรบ้านแพงของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาในเฟซของน้องเจเล่ก็ได้ค่ะธนาวัฒน์เหมทิติภาษาไทยนะคะหรือว่าทักหาอ๋อมแอมก็ได้ค่ะแต่ว่าแชทอ๋อมแอมมันสิหลายเดี๋ยวนะจากก็ทักหาหนูได้โดยตรงเลยนะคะ น้องเจเล่จะดูให้ว่าวันนั้นยังมีช่างไหมอย่างเงี้ย เราไม่ปิดกั้นนะคะว่าใครใครจะมาแต่งหรือยังไงนะคะ เราไม่ปิดกั้นค่ะเพราะว่าเราก็อยากให้คนรู้จักอ๋อมแอมไม่การโปรโมตตัวเองไปอีกแบบเนาะเธอว่าตามความเป็นจริง แต่ว่าน้องเจเล่ก็มากชอบผลงานของทุกคนที่มาแต่งให้อ๋อมแอมนะคะ สวยมากอ่ะเดี๋ยวน้องจะได้ไปถ่ายหน้าเวทีให้ดูค่ะ
ตีกลองน้ำผู้ดังมาตุ้มตานตุ้มเกิดมาละวันวันกะเตินตุ้มเกิดกันละวันวันกะเตินที่บาดยาวๆทุกทางผู้ยันยันผู้ปีเอิญใส่แฟนคิวแล่นแค้นขันบ่แม่นเป็นไผคิวแล่นแค้นขันบ่แม่นเป็นไผก็ให้เจ้าไม้มาหาไว้ตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ทางพี่ มีผู้สอนนอนเพียงหลับไปก็รือบ่ขึ้นอยากให้เอาใจเจ้าก็ห่วงนางพัวดอกนางเจ้าผู้สร้างรักคำพัวดอกนางผู้สร้างรักคำด้วยผมดอกผู้คบผมนำสิโอนมาลงก่อนลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อน รำรำก่อนงามงอนมาฟอนกันก่อน รำรำก่อนงามงอนมาฟอนกันนางลีลาเหมือนดังหงเหินอีสานลำเพลินอรชรอ่อน อีสานลำเพลินอรชรอ่อน สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์สุภูสุคนจ้า วันนี้มาในชุดประจำท้องถิ่นชุดพื้ เมืองของชาวสำโรงทาบค่ะ ชุดชาวกุยนะคะ เอาฟอนซอยกันเด้อจ้า ช่วงนี้สิพาพี่น้องไปแง่ไข่มดแดงน้ำกันเด้อ มาพิสูจน์เบิ่ง มดแดงทางสุรินทร์นี่สิมีแม่เป้งหลายบ่น้อ หน้าเวทีระวังมดแดงตอดนะจ้า หมานบ่นอทางนี้เนาะ เอาฝั่งนั้นว่ายังไงคะ เป็นตาแม่เป่งหลายแต่ฝั่งนั้น แม่เป่งโตใหญ่เลยนะคะนั่น ระวังเบาๆหน้าเวทีตกใจเด้อ มาฟอนอีสานลำเพิ่นน้ำกันเด้อจ้า ฟังโค้งเมื่อยามคำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนเสียงแคนผู้ใดเบาวอนอ่อนคำหาเมืองอายเรียกเอินตีกลองน้ำเพลิดเพลินตุงเอินตะลอนเพลินแก้ว ขอฝากคำนี้ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วกา สะกดเป็นมนต์ให้พี่ยาลอยล่องมาหาน้องเป็นเบิ่ง ตีกลองน้ำผู้ดังมาตุ้มตานตุ้มเกิดเตือนระวังวันเกิดเตือนตุ้มเกิดเตือนระวังวันเกิดเตือนที่บาดยาวๆให้เขาผู้ย้อนย้อนผู้ตีเอิญใส่แป้นคิวเล่นแค้นขันบ่แม่นแป้นไผคิวเล่นแค้นขันบ่แม่นแป้นไผก็ให้เจ้าไม้มาไว้ตอนละทางที่ทางที่ผู้ทางที่ มีคู่สอนมาเคียงหลับไปก็หรือว่าคืนอยากได้เอาใจเจ้าบ่ห่วงนางกลัวดอกทางเจ้าผู้สร้างน้ำคำกลัวดอกทางผู้สร้างน้ำคำช่วยผมดอกผู้คมผมดำสิโอลำมาลงก่อนลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อนมาลงก่อน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันก่อน รำรำก่อนงามงอนมาก่อนกันหา ลีลาเหมือนดังห้องเฮินอีสานลำเพลินอรชรอ่อน อีสานลำเพลินอรชรอ่อน เอาเจ้าต่อจังหวัดลำเพลินฝากตอนพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์สุขุมสุขนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ เชีย โอ้ยได้เดี๋ยวเห็นหน้าเขามาเป็นแม่นเห็นหน้าเขามาเป็นแม่นหรือมันแฟนเพิ่นบ่หรือว่าสู้ผู้ใดส่งยิ้มให้นิดน้อยยำยำบ่ได้เป็นคนงามสมสาวชาวบ้านบ้านไอ้บ้านไอ้ยาบ้านความห่างกันเสียวเงินบ้านผู้ไปจ้างบ่คือทะเลเทเอ่ยติ๋มบ่เคยสนใจไม่สนใจกันแซ่สาวเป็นสาวเป็นยิ้มหวานสาวเป็นสาวเป็นยิ้มหวานบ่เห็นจังสาวบ้านเลยพี่จ้าอย่ามาตีกันเลยพี่จ้าอย่ามาตีกันเลยอย่ามัวเย้ยเย้ยบ่เคยยิ้มโยโย่คุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่ามาหน้านั่งบนสงสัยรักใครเขาก่อนจึงกลับไปนอนกอดหมอนขึ้นไว้จึงกลับไปนอนกอดหมอนขึ้นไว้สงสัยไอเสียน้ำให้ยิ้มก่อนสงสัยไอเสียน้ำให้ยิ้มก่อนออกมานอนคิดถึงและเห็นหน้าว่าติมอดแต่ยิ้มทุกเมื่อยามเห็นว่าจำเป็นไม้นอนยองคนคือน้องเห็นไปจองผู้สาวห้องบันไฟ ไปจองผู้สาวห้องบันไฟทั้งสาวนอกสาวในสงสัยไปเที่ยวมาเห็นแค่หน้าสิมาขอยิ้มไงแค่หน้าสิมาขอยิ้มไงน้องบอกไก่ดอกยิ้มแห้งไงผู้เดียวที่เกี่ยวมาเห็นหน้าของติมจะใส่ติมหวานให้หลอกลวงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดบ่วงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดห่วงถึงหวานซ้ำสวงก็เป็นห่วงพักใจติมอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาห้ามรักติมเลยคุณมาประคุณรักติมเลยจะเด็ดไปเตยไปลงไก่กัญชาจะเด็ดไปเตยไปลงไก่กัญชามาเห็นน้องเอาท้องปากคอมาเห็นน้องเอาท้องปากคอน้องบ่ขอดอกไฟเป็นไงบ่เอาคุกเข่ากราบลงสาบานต่อหน้าสงสารและสาบานเจ้าพ่อ คิดว่าดูว่าก็พอเดี๋ยวพี่หักคอหลอกล้อเทวาไปจ้างให้เป็นสักทีคุณพี่บอกเก่าเคยมายังกล้าส บางคนฟังคำสัญญาก็ฟ้าผ่าลงรอขอเพียงนั้นอยากให้ฟ้าลงทันแต่ย้อนฝ่าผ่าทะเลใช่เอ่ยใช่เอ่ยตายในหน้าของผมยังสิได้เฮ็ดกินน้อยไอ้น้อยน้อยไอ้น้อยจะผู้น้อยจริงสิงน้อยจริงสิงขั้นบ่มินฉันของหวานก่อนงานก็ยัง ก่อนอายก็ยังได้ เอาเจ้าพี่น้องเจ้าขอบพระคุณทุกรางวัลน้ำใจนะคะขอบคุณนะคะ
ผ่านไปผลงานสาวติ๋มยิ้มเมื่อวานค่ะ อันนี้มาป้อนใส่สาวน้อยเอวไว้ของลำเพลินสาวน้อยเพชรบันแพง
เอาก่อนมันหวานจ้ะ แม่ปุ๊กลุกมาป้อนน้ำแม่ที่ละแม่
จะมาให้เยียดป้อนหลาน
ขอบพระคุณนะคะ เอาป้อนใจกันจ้า
กินของมายิ้มยิ้มอย่ามาป้อนใส่เขาเว้ย
ขอเสียงสาวหัวเผลอดังๆหน่อยเร็ว พิเศษด้านหน้าเวทีนะคะ เอาป้อนใจกันจ้า สาวก็เผลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยๆว่าต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรก็มีผักรับใช้สามีเรื่อยมาพอถึงวันนี้ขอพี่เอหน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นหน้า ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาใครทุกข์ลุกขึ้นมาป่วนผู้นำความม่วนก็ให้รวยรวยมาเต้นหน้าห้านมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนขอบคุณหลายๆค่ะอาสาวหัวเผลอเตรียมตัวนะคะ ผู้สาวหัวเผลอขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว เออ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  เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็วว่าได้แลกเลวทำเลวอย่างไรแค่เต้นหน้า ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกไปขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเป็นงานหลายๆเมื่อยไปแก่มันมีทางแก้ก็คือสุขสันต์ยกก่อนจะเป๊กจังค่อยออกอาการสุขเผือนำกัน มาเด้อมา มั เอาโซโล่ ขอบคุณแดนเซอร์หน้าเวทีนะคะ มีแต่ผู้สาวผู้เบากันเนี่ย คุณแม่ว่าไงคะคุณแม่ ดูเขาว่าแม่ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาสาวหัวเผลอเตรียมตัวค่ะ ผู้สาวหนีผัวมาขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว ผู้สาวผัวเผลอขอเสียงหน่อยเร็วว่าได้แหลกเหลวทำเร็วอย่างไรและเต้นหน้า ให้มันสุขใจต้องขออภัยเธอค่ะในนาอย่าให้อย่าด่านินทาน้องไปเขามีสุขใจสักวันเถอะนะยังรักลูกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายกันน้องง่ายๆไม่ไกลแน่เหมือนนิทานแค่ก็คือสุขสันต์ลบก่อนจะเป๊ะจังไว้ออกอาการสุขเพื่อนกัน มาเด้อมามวนชมรมสาวก็เออนำกัน มาเด้อมา สุดยอดจริงๆ